เมื่อต้องเจอจราจรตั้งด่านโบกจับออกใบสั่งตั้งโต๊ะปรับ กฎหมายปรับเป็นพินัยฉบับใหม่เพิ่งประกาศใช้นะฮะมีสาระที่น่ารู้มากเลยพวกเราทราบกันหรือยัง ก็ต้องถือว่าหลังจากคลิปญี่ปุ่นนะฮะมีการถูกจราจรนายหนึ่งโบกนะฮะเราไปเคาะประตูปอกปอกปอก under paper ญี่ปุ่นสอดเงินปั๊บทันทีกลายเป็นคลิปฮือฮาไปทั่วโลกบอกโอ้โหงามหน้ากันมากทีนี้เรามัวแต่ไปหัวเราะเขาคนไทยเรานะถ้าโดนจราจรโบกจับแล้วตัวเราเนะรู้อะไรบ้างนะฮะเรามีกฎหมายในมืออะไรที่เราต้องศึกษานะฮะตรงนี้เราต้องมาดูนะตอนนี้กฎหมายมีการประกาศฉบับใหม่ขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นพรบพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยสองห้าหกห้านะฮะเป็นการประกาศใช้โดยต่อมาวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกถือว่ามีผลบังคับแต่ต่อมาวันที่ยี่สิบห้าตุลาสองห้าหกหกนะฮะพรบมีการแก้ไขให้บรรดาความผิดอาญาซึ่งมีโทษปรับสถานเดียวให้กลายเป็นความผิดปรับตามพินัยเข้าไปด้วยจึงมีผลให้บรรดาพรบจราจรพรบทางหลวงพรบขนส่งซึ่งมีโทษปรับสถานเดียวกลายเป็นความผิดปรับทางพินัยไปนะทีนี้เมื่อต้องมาเจอจราจรซึ่งตั้ง ด่านอยู่บนถนน การใช้กฎหมายในส่วนความผิดปรับเป็นพินัยจะเกิดขึ้นทันทีบอกให้กูต้องรู้อะไรบ้าง ความผิดปรับทางพินัยเราต้องเข้าใจว่าในส่วนของกฎหมายตัวนี้เขาจะถือว่าโทษปรับทางพินัยไม่ใช่ความผิดทางอาญานะฮะก็ถือว่าเมื่อไม่เป็นความผิดทางอาญาจะถือว่าไม่มีอำนาจออกหมายเรียกจับกลุ่มคุมขังเหล่านี้จะไม่มีโทษเลยนะฮะไม่ต้องโดนควบคุมไม่ต้องโดนจับกุมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่กฎหมายปรับเป็นพินัยเขาก็มีข้อกำหนดไว้ปลีกย่อยนะฮะว่าสามารถที่จะส่งฟ้องศาลเหมือนกันนะ โดยในส่วนของพรบปรับเป็นพินัยสองห้าหกห้านะฮะจะถือว่า เมื่อไม่ใช่ความผิดนะครับ ทางกฎหมายเขาจะกำหนดเจ้าพนักงานของรัฐผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยซึ่งพรบตัวนี้กำหนดว่าจะต้อง ให้ประกาศของนายกไอ้โทษนะฮะรัฐมนตรีอาศัยประกาศของรัฐมนตรีเพื่อแต่งตั้งเจ้าพนักงานของรัฐผู้มีอำนาจปรับ ทีนี้เมื่อไม่ใช่ความผิดอาญาพนักงานสอบสวนบอกให้ไม่มีอำนาจ นะครับก็ไม่สามารถที่จะปรับในช่วงแรกช่วงตุลานะฮะพนักงานจราจรไม่มีแม้แต่อำนาจในการที่จะออกใบสั่งเลยนะแล้วก็ไม่มีอำนาจที่จะปรับพนักงานสอบสวนก็ปรับไม่ได้เพราะว่าเป็นความผิดปรับทางพินัยไม่ใช่ความผิดอาญาพนักงานสอบสวนหมดสิทธิ์นะฮะแต่ต่อมา รัฐมนตรีมีคำสั่งนะฮะประกาศให้รองสารวัตรจราจรและสารวัตรจราจรเป็นผู้มีอำนาจเป็นเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจปรับนะฮะจึงส่งผลให้เริ่มมีการออกใบสั่งได้ ใบสั่งเขาถือว่าเป็นคำสั่งปรับทางพินัยผู้มีอำนาจเท่านั้นนะฮะถึงจะออกใบสั่งได้ แต่ต่อมานะฮะปรากฏว่ามีประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีสามมกราคมสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานะฮะบอกให้ตั้งเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยเกือบทุกตำแหน่งนะฮะ โดยในข้อหนึ่งกำหนดว่าให้ยกเลิกประกาศสำนักนายกเรื่องกำหนดอำนาจหน้าที่ของรัฐผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยนะฮะฉบับลงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมหกหก แต่ให้ข้าราชการตำแหน่งต่อไปนี้เป็นเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยหนึ่งหัวหน้าพนักงานจราจรนะฮะนั่นคือประเภท ผู้กำกับหัวหน้าสถานีสองคือเจ้าพนักงานจราจรตามมาตราสี่วงเล็บสามสิบเจ็ดวงเล็บกขคงและฉแห่งพระราชบัญญัตินี้เว้นแต่พนักงานจราจรตามสี่สามเจ็ดฉ เท่านั้นจะต้องผ่านการอบรมด้านงานจราจรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด แล้วก็สามพนักงานสอบสวนผู้ดำรงตำแหน่งตั้งแต่รองสารวัตรหรือตำแหน่งเทียบเท่าขึ้นไปที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการสอบสวนในความผิดตามพรบจราจร นะ เจ้าพนักงานจราจรสี่วงเล็บสามสิบเจ็ดกขคงคือใครบ้าง พระราชบัญญัติจราจรฉบับที่สิบสองนะฮะมาตราสามสิบเจ็ด เจ้าพนักงานจราจรหมายถึงกไก่รองผู้กำกับจราจรขอไข่สารวัตรจราจรคอควายรองสารวัตรจราจรงองูผู้บังคับการหมู่จราจร จอจานรองผู้บังคับการหมู่จราจรชอชิงข้าราชการตำรวจตำแหน่งอื่นซึ่งหัวหน้าพนักงานจราจรแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมจราจร นั่นก็คือเกือบทุกตำแหน่ง นั่นคือเมื่อเป็นเจ้าพนักงานของรัฐผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยแล้วก็จะมีอำนาจออกใบสั่งซึ่งเป็นคำสั่งปรับเป็นพินัยและการรับชำระค่าปรับเป็นพินัย นั่นก็หมายถึงว่าจราจรเขาก็มีอำนาจเลย under paper ปอกปอกมันก็อาจจะเสี่ยงต่อการที่จะมีการเรียกรับหรือรับชำระเพราะถือว่าเป็นเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยนะฮะตรงนี้ก็ต้องถือว่าเสี่ยงที่เวลาเจอจราจรตั้งด่านต่อไปเขาก็จะไม่หอบพนักงานสอบสวนไปนั่งอยู่ที่ด่านแล้วจราจรเล่นเองได้เลยนะฮะสามารถที่จะไปตั้งโต๊ะออกใบสั่งหรือใบรับชำระค่าปรับเป็นพินัยแต่ไม่ใช่ใบสั่งนะเขาเรียกว่า เนี่ยตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นใบสั่งจราจรเป็นคำสั่งปรับตามกฎหมายว่าด้วยปรับเป็นพินัยนะฮะตรงนี้ทนายอานนท์ก็โดนเหมือนกันนะและเขาจะต้องแนบตัวนี้มาด้วยนะครับแบบแจ้งสิทธิตามพรบว่าด้วยการปรับเป็นพินัยตรงนี้ต้องแนบตามพรบปรับเป็นพินัย ก็จะถือว่า การโดนดำเนินคดีนะฮะจราจรมีอำนาจออกใบสั่งและมีอำนาจชำระค่าปรับเป็นพินัยได้เลยนะฮะโดยจราจรก็คือชอฉิงข้าราชการตำรวจตำแหน่งอื่นซึ่งหัวหน้าจราจรแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมงานจราจรซึ่งผ่านการอบรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตามพรบปรับเป็นพินัยนั่นก็คือจราจรจึงมีอำนาจนะครับ แต่ทีนี้นะฮะถึงจะมีอำนาจในการออกใบสั่งรับชำระค่าปรับแต่อย่าลืมว่า ความผิดที่มีโทษปรับสถานเดียวที่เป็นความผิดปรับเป็นพินัยตรงนี้ไม่ใช่คดีอาญาดังนั้นจึงพนักงานของรัฐผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยจึงไม่มีอำนาจออกหมายเรียกออกหมายจับควบคุมตัวไม่มีอำนาจนะฮะแต่ถ้ากรณีว่าผู้ถูกกล่าวหาไม่ยอมชำระค่าปรับภายในกำหนดที่ใบสั่งกำหนดตรงนี้ทางเจ้าพนักงานของรัฐ ผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยจะต้องรวบรวมข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วส่งไปให้อัยการเพื่อส่งฟ้อง นะครับอัยการก็จะต้องมีการส่งเรื่องตัวนี้ไปที่ศาล ซึ่งตามระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดลงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกหก ก็ออกระเบียบเหมือนกันนะฮะว่า ในการส่งฟ้องต่อศาลนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมีการนำผู้ต้องหาไปส่งศาลด้วย นั่นก็คือยื่นฟ้องได้เลยและก็ข้อสามสิบสี่การบังคับผู้กระทำความผิดทางพินัยตามคำพิพากษาให้นำระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการบังคับคดีมาใช้บังคับ นั่นหมายถึงว่าถ้ากรณีว่าเราได้รับใบสั่งไม่ยอมชำระค่าปรับจราจรจะต้องส่งเรื่องไปที่อัยการอัยการจะต้องยื่นฟ้องไปที่ศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาจากนั้นก็ยึดทรัพย์นะฮะว่าด้วยการบังคับคดีนั่นก็หมายถึงว่าเหมือนการบังคับคดีในส่วนของคดีแพ่งถ้าใครโดนหลายๆใบก็สามารถที่จะออกหมายบังคับคดีเข้ายึดทรัพย์ขายทอดตลาดเหล่านี้นะฮะก็จะถือว่าเป็นการบังคับโดยการยึดทรัพย์ไม่ใช่ความผิดทางอาญาต่อไป ดังนั้นต่อไปก็คือสรุปได้ว่าในการที่จราจรเขาจะมีการโบกนะฮะแล้วก็ออกใบสั่งแล้วก็มีการปรับ ชำระค่าปรับรับชำระค่าปรับตามพินัยก็สามารถดำเนินการได้โดยจราจรนอกจากนั้นใครที่บอกว่ากลัวไม่ชอบมาพากลก็สามารถไปชำระตามช่องทางเดิมนะฮะคือไปรษณีย์หรือไปชำระที่สถานีตำรวจได้ทั่วประเทศเหมือนกันหรือส่งไปรษณีย์ธนาณัติไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เหมือนกันนะฮะแต่ปัจจุบันนะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังจูบปากกับขนส่งก็คือส่งใบสั่งมาอายัดนะฮะการต่อป้ายวงกลมคือให้จ่ายค่าปรับก่อนจึงจะมีการออกป้ายวงกลมให้นะตรงนี้ก็ต้องถือว่าการปรับเป็นพินัยตรงนี้นะฮะก็ยังถือว่าถ้าเกิดศาลมีคำพิพากษาแล้ว แต่ขนส่งก็ยังมีการมาปรับอยู่นะฮะก็ต้องถือว่าเป็นการบังคับคดีในส่วนของอ่าทางปฏิบัติที่ซ้ำซ้อนกันเราก็ต้องมารอดูอีกนิดนึงว่าระเบียบตัวนี้ประกาศใช้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จราจรยังจะใช้ระบบของการตั้งโต๊ะปรับอยู่ไหมหรือจะเป็นระบบอ่า under paper อยู่ต่อไปไหมเราก็ต้องมาดูนะฮะเพราะถือว่าช่องทางนี้เสี่ยงมากที่จะให้จราจรเป็นผู้รับชำระค่าปรับดังนั้นต่อไปเราต้องใช้กฎหมายปรับเป็นพินัยให้มากขึ้นนะฮะเราจะได้มีข้อโต้แย้งกับทางเจ้าพนักงานจราจรว่าเราจำเป็นอะไรยังไงที่จะขอลดค่าปรับได้นะต่อไปก็ต้องดูกันนิดหนึ่ง